ใครมีลูกเขยมาแลกลูกสาว เอ้ย ไม่ใช่แล้ว <laughs> วันนี้จะมาทำยำไข่ลูกเขยกันจ้า ลูกเขยที่ไหนไม่มีไข่ นี่แหละยำไข่ลูกเขยก็ต้องมีไข่ จดสูตรและทำตามเลยจ้า วัตถุดิบที่ต้องเตรียมมีน้ำตาลมะพร้าว หอมแดงพริกแห้ง ไข่ไก่ผักชี น้ำมะขามเปียก เจซี่ใช้ยี่ห้อนี้นะคะในมาเลเซีย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาจ้า โอเค วัตถุดิบเตรียมเสร็จแล้ว เรามาลงมือทำกันเลยจ้า อันดับแรกต้มน้ำให้เดือด เคล็ดลับไม่ให้ไข่ไก่ติดเปลือก เจซี่จะใส่เกลือลงไปในน้ำเดือดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาลอกไข่มันจะลอกได้ง่าย ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะคะ หลังจากนั้นนำไข่ของเราลงไปต้มเลยจ้า จับเวลาไว้นะคะ ประมาณ 7 นาที อีกอย่างหนึ่งวิธีจะทำให้ไข่แดงอยู่ตรงกลางไข่ เราต้องหมั่นคนเป็นกลมๆอย่างนี้นะคะ ไข่แดงของเราจะอยู่ตรงกลาง โอเค หลังจากสุกดีแล้ว ผ่านไป 7 นาทีแล้ว เราก็ปิดไฟ นำไข่ไก่ของเรามาน็อกน้ำเย็นเลยจ้าเพราะไข่ไก่ของเราเย็นตัวแล้ว เราค่อยมาปอกเปลือกไข่กันนะจ๊ะ ถ้าปอกตอนนี้รับรองมือพองแน่ รอให้เย็นก่อนนะจ๊ะ โอเค หลังจากปอกเปลือกไข่เรียบร้อยแล้ว เราก็นำไข่ไก่ของเรามาทอดเลยจ้า น้ำมันต้องเยอะๆเลยนะคะ พอน้ำมันเดือด เราค่อยใส่ไข่ไก่ของเราลงไป ไฟที่ใช้คือกลางค่อยไปอ่อนนะคะ อย่าเปิดไฟร้อนจัดไม่งั้นเดี๋ยวไข่ไหม้แย่เลย ไข่ลูกเขยสีดำนี่มันน่ากลัวนะคะ หยอกหยอกหยอก เอาละค่ะ มาแนะนำช่องเจสซี่หน่อยนะคะ ช่องแฟตแจ๊สเจสพากินเนี่ย ไม่ใช่แค่มีอาหารคาวนะคะ ส่วนใหญ่อาหารที่แนะนำจะเป็นอาหารไทยนะคะ อาหารมาเลอาหารจีนก็มีเหมือนกัน ของหวานจีนมาเลก็มี แม้ช่องนี้หลายเมนูเลยแหละ ถ้าได้ก็คือฝากทุกคนกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจสซี่ทำด้วยหัวใจจริงๆนะ ทอดไปสักแป๊บหนึ่งก็จะสังเกตว่าไข่ของเรา ไม่ใช่ ไข่ลูกเขยของเราเป็นสีทองแล้ว ประมาณนี้ก็เอาขึ้นมาได้เลยจ้า น้ำมันเก่าอย่าเททิ้งนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึง ตอนนี้เราจะมาเจียวหอมแดงกันจ้า เจียวหอมแดงยังไงให้กรอบ ที่สังเกตก็คือ เวลาเราเจียวหอมแดง ถ้าเราเห็นสีของหอมแดงมันค่อยๆไป เป็นสีน้ำตาลนิดนึง เราก็ต้องรีบเอาขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่ามันไหม้เร็วมาก ถ้าเกิดรอจนเป็นสีน้ำตาลแก่รับรองได้กินของไม่ไหม้ ถ้าเกิดหอมมันเป็นไหม้ไปซะนั้น มันจะเป็นรสขมไม่อร่อยนะคะ สีประมาณนี้ก็โอเคแล้ว หลังจากนั้นใช้ไฟกลางมาคั่ว พริกแดงของเราเลยจ้ะ คือพริกแห้งของเรานั่นนะคะ มาคั่วเลย ถ้ามีน้ำมันจาก หอมเจียวเมื่อกี้ก็ไม่ต้องเททิ้งหมดนะคะ เอามาทอดก็ได้ ตอนนี้เราก็มาเตรียมซอสที่จะราดบนไข่ลูกเขยของเราเลยจ้า เริ่มจาก น้ำตาลมะพร้าว ใส่ลงไปเลยจ้า อัตราส่วนทุกอย่างจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ ขอย้ำอีกทีนึง แล้วก็มะขามเปียก มะขามเปียกอย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยว เจสซี่ใส่ครั้งนี้ก็ประมาณแค่1ช้อนชาแค่นั้น หลังจากนั้นน้ำปลาจ้า หลังจากนั้นเราค่อยเปิดไฟนะคะ ไฟกลางนะคะ ค่อยๆผัดให้สุก หลังจากผัดไปสักระยะหนึ่งอย่าลืมชิมรสชาตินะคะ ถ้าเกิดมันแห้งเกินไปเราใส่น้ำลงไปนิดนึงก็ได้ พอคลุกคลิกอย่างนี้นะคะ ส่วนใหญ่รสชาติของไข่ลูกเขยจะไปทางหวาน เปรี้ยวแล้วก็เค็ม โอเค รสชาตินี้ใช้ได้แล้ว ปิดไฟ และตอนนี้เรามาเชือดไข่ลูกเขยกันก่อนจ้า ผ่าครึ่งนะคะ ตามมาด้วยหอมเจียว แต่งหน้าด้วยพริกแห้งจ้า หลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้ว เราก็ค่อยราดน้ำซอสของเราลงไปได้เลย ว้าว เห็นแล้วน้ำลายไหลเลย สูตรไข่ลูกเขยนี้ทำง่ายมากๆเลยนะ ลองทำตามดู รับรองจะติดใจ โอเค ลองทำตามดูนะคะ แล้วมาเล่าสู่กันฟังว่ายังไงมั่งรสชาติอร่อยหรือเปล่า ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจสซี่ด้วยนะคะ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันจ้า สำหรับวันนี้นั้นลาไปก่อนจ้ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บาย